ก็พ่อคุณสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมากกว่าคุณยังต้องหนีออกนอกประเทศถึงสิบเจ็ดปีแล้วน้ำหน้าอย่างคุณมันจะทนแรงเสียดสีจากประชาชนเขาได้อย่างไรพี่น้องที่เราทั้งหลายถ้าคุณพร้อมจะทำสงครามกันวันนี้คุณก็เข้าครม.ตามที่บรรจุระเบียบในร่างนั้นเอาไว้พรรคร่วมรัฐบาลคุณก็คิดกันให้ถี่ถ้วนว่าคุณพร้อมจะรบกับประชาชนหรือไม่เพราะว่าส่วนของพรรคแกนหลักรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนั้นถ้าเอาเรื่องบ่อนคาสิโนเข้าวันนี้นั่นคือการเริ่มต้นของการขับไล่จากประชาชนอย่างเป็นทางการเฉกเช่นเดียวกันแต่ละเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนนั้นได้เกิดขึ้นมามากมายไม่รู้จักเข็ดหลาบจากรุ่นสู่รุ่นกระบวนการที่เอาทักษิณชินวัตรกลับมายังประเทศไทยนั้นคุณเห็นแล้วยังว่าวันนี้ประเทศต้องเผชิญชะตากรรมกันอย่างไรพลตรีจำลองศรีเมืองเอาพาทักษิณชินวัตรเข้าสู่ทางการเมืองวันหนึ่งเมื่อพบว่าทักษิณไม่ได้มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ก็นำหน้าในการขับไล่เพราะว่าผีตัวนี้ตนเอาเข้ามาตัวเองก็ต้องทำหน้าที่ในการขับไล่วันนี้ใครเอาทักษิณมาในรอบนี้ทักษิณชินวัตรมาในวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์คุณเอาทักษิณมาหน้าที่คุณเอาทักษิณลงหลุมนั้นมันเป็นหน้าที่ของคุณ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นตั้งแต่กลับมายังประเทศไทย ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอะไรที่เป็นหลักการของบ้านเมืองมีอะไรในกระบวนการยุติธรรมดำเนินการอย่างปกติบ้างผมเห็นคำสัมภาษณ์ของข้าราชการของปปช.บอกว่าไม่สามารถเรียกหลักฐานได้อย่างง่ายดาย ทุกอย่างเป็นความยากลำบากผมอยากจะบอกไปยังคณะกรรมการปปช.ด้วยถ้าคุณไม่มีปัญญาปราบปรามการทุจริตคุณก็ไปผูกคอตายหรือไปอยู่ให้เพ่นพ่านเปลืองงบประมาณของแผ่นดินก็ได้ยังไง เวลาข้าราชการ กระจอกงอกง่อย คุณแสดงความขึงขัง แต่พออภิสิทธิ์ชนคนหนึ่ง บอกว่าเรียกเอกสารด้วยความยาก แผ่นดินนี้เขาเลี้ยงข้าวสุกคุณเปลืองมากไปแล้วผมจะบอกให้ หรือจะให้ประชาชนเอาข้าวเปลือกไปให้ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น คุณมีหน้าที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่ได้รับโทษตามคำพิพากษา ไม่ได้เป็นตามพระบรมราชโองการ ประเด็นต่อมาครับ แพทยสภา ซึ่งนัดหมายจะมีการประชุมใหญ่ ในวันที่สิบเมษายน หัวใจของเรื่องชั้นสิบสี่นี้ จะอยู่ที่แพทยสภาเป็นหลัก ถ้าแพทยสภาวินิจฉัย ว่าการกระทำของแพทย์ เป็นการช่วยเหลือผู้กระทำความผิด ไม่ได้ให้รับโทษตามอาญา ตามคำพิพากษาของศาล เป็นการป่วยทิพย์ คำวินิจฉัยของ แพทยสภา ก็จะต้องถูกส่งไปยังศาลฎีกา ถูกส่งไปยังคณะกรรมการปปช. คณะกรรมการแพทยสภา ผมไม่ได้เรียกร้อง ว่าคุณ จะต้องเข้าข้างประชาชน คุณว่ากันตามเนื้อผ้า ว่ากันตามข้อเท็จจริง ดำเป็นดำ ขาวเป็นขาว แต่ถ้าบ้านเมืองนี้ ทำดำให้เป็นขาว ทำขาวให้เป็นดำ คุณก็เห็นผลอยู่แล้ว ว่าการลอยนวลของเขานั้น คือเรื่องกาสิโนในวันนี้ ถ้าทุกกระบวนการในประเทศไทย ที่ทำหน้าที่ รับผิดชอบ อย่างที่ได้ประกาศกันเอาไว้ตามภารกิจของหน้าที่ วันนี้ก็ไม่ได้ต้องมาเดือดร้อน จากประชาชน ทุกกระบวนการในประเทศนี้ ต้องการให้ประชาชน ไปเชื่อในสิ่งที่โกหกอย่างหน้าด้านที่สุด ถามว่าใครเชื่อว่า คุณทักษิณเขาป่วยจริงบ้าง อยู่ในเรือนจำเพียงไม่กี่ชั่วโมง ใช้เวลาสี่นาที โดยพยาบาลเฝ้าเวร อ้างดุลพินิจ ได้คุยกับแพทย์ ในเรือนจำนั้นจำไว้อย่างหนึ่ง เขาจะไม่ให้โทรศัพท์มือถือเข้าไปโดยเด็ดขาด ถ้าจะปรึกษาหรือก็ใช้โทรศัพท์บ้าน ขณะที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ รั้วติดกับเรือนจำพิเศษ ไปหาหมอก็หนึ่งนาทีหมอมาหาก็หนึ่งนาที แต่เนี่ยนะครับใช้ดุลพินิจ ซึ่งผมไม่เชื่อว่าเป็นดุลพินิจ เอาไปโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็มีคนรอทำกล้องเสียเป็นที่เรียบร้อย เป็นอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วยอ่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับบ้านเมืองก็อยู่โดยสภาพอย่างนี้ ทนเห็นการไม่ต้องติดคุกสักวัน นายกรัฐมนตรี พยายามทวงความยุติธรรมให้กับผู้เป็นพ่อ ผมอยากจะบอกว่า ในตลอดระยะเวลา ที่พ่อของคุณ หนีออกนอกประเทศนั้น ก็มีคนยอมไปตายกับพ่อคุณ บาดเจ็บ สูญสิ้นอิสรภาพมากมาย เพราะเชื่อเหมือนเคยเชื่อแบบที่คุณพูดนะ ว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม แต่เมื่อกลับมายังประเทศไทย คุณได้ยื่นถวายฎีกา และถูกบันทึกไว้ในพระบรมราชโองการ และก็เป็นคำโกหกด้วย บอกว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง และสำนึก แห่งการกระทำนั้นแล้ว ก็พ่อคุณไปสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดิน ว่าทุจริตจริง โกงจริง ใครไปบังคับให้พ่อคุณไปสารภาพ และคนที่ไปตายเพราะเชื่อว่าคุณไม่ได้โกง เห็นว่าคุณถูกรังแก เห็นว่าคุณเป็นผลเพราะถูกยึดอำนาจ ออกไปต่อสู้คุณโกหกหน้าตาเฉยเสียงปืนนัดแรกคุณก็ไปนำ สองแสนนัดแม่งก็ยังไม่มา ตายเป็นร้อยบาดเจ็บสองพัน สูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วน แต่คุณมาบอกว่าโกงจริง ทุจริตจริงยอมรับว่ากระทำความผิดจริง ก็แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการ ถูกยึดอำนาจ เพราะโกงเป็นเรื่องการกระทำส่วนตัว พอพ้นเงื่อนไขเรื่องการพักโทษ คุณก็บอกชี้หน้าคนอื่นว่าโกงพ่อมึงสิ คุณไม่ได้โกงพ่อมึงสิคุณโกงแผ่นดินนี้ต่างหากเล่า ผมเรียนกับพี่น้องว่า กระบวนการยุติธรรมที่มันบิดเบี้ยวอันนี้ ถ้าคนในชาติ ไม่ว่าปปชไม่ว่าแพทยสภา ไม่ว่ากระบวนการยุติธรรม เป็นที่พึ่งไม่ได้แล้ว ประชาชนนี้ก็ต้องพึ่งกันเอง ทั้งที่คุณมีหน้าที่ทำให้มันถูกต้อง ถ้าคุณไม่ทำและการปล่อยคนชั่วลอยนวลมันก็จะเจอบ่อนคาสิโนในวันนี้เพราะการไม่หยุดเขาแสดงว่าคุณไปสมคบในการทำชั่วให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้เฉกเช่นเดียวกัน แพทยสภา ใช้ว่าเวลาเป็นปีๆ กระบวนการยุติธรรม พิพากษา นักการเมืองในคดีทุจริต สั่งให้ชดใช้ แต่กระทรวงการคลัง ไม่เคยไปบังคับคดี แล้วเราจะมีศาลไปพิพากษาคนทุจริตเอาไว้ทำไมล่ะครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าการประกาศขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานว่าผมแก่แล้ว ต้มคนทั้งชาติ แล้วจนกระทั่ง ได้รัฐบาลแบบนี้ คุณคงสังเกตว่า ประชาชน ภายใต้การบริหารประเทศของคุณนั้น มีความยากลำบากอย่างถ้วนหน้า ชาวนาก็ไม่มีแรง ชาวไร่ก็ไม่มีแรง แรงงานก็ไม่มีแรง คุณคิดว่าคุณทำอะไรก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่า คุณไม่มีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ว่าประชาชน ในจำนวนหกสิบห้าล้านคน จะต้องแสดงตนครึ่งหนึ่งไม่ใช่ เอาคนที่มีแรง ไม่กี่คนในแผ่นดินนี้ และเป็นคนที่รักและหวงแผ่นดิน ไม่ทนว่าการส่งคาสิโนและการพนันออนไลน์ เป็นมรดกบาปของชาติ เพียงแค่พี่น้องลุกขึ้นมา แล้วมาจัดการมันไม่กี่คนเราก็ร่วมกันจัดการก็เดิมพันกันพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า แต่ละเรื่อง ที่เกิดขึ้นฉกาจฉกรรจ์ทั้งสิ้น กรณีสนามกอล์ฟอันพาย ที่พยายามอธิบาย ว่าถูกโอนมรดกมา เมื่ออายุสิบเอ็ดปี แต่ก่อนไปซื้อต่อครั้งแรกน่ะ มีการใช้ชื่อคนใช้คนขับรถ ถือหุ้นแทน แต่คุณไม่อธิบายต่อ เวลาไปโอนให้คนในครอบครัวต่อไปนั้นเนี่ย คุณอายุสามสิบแปดปี ที่ธรณีสงฆ์ ทำการซื้อขายไม่ได้ พยายามอ้างว่าผู้ซื้อเป็นการซื้อโดยสุจริต ผมไม่เคยพบมาก่อน อ่านนี่นะครับพุทธศาสนา ว่าสาเหตุของการเป็นเปรตนั้นไม่มีใครเป็นเปรตโดยสุจริตหรอกผมบอกให้ เพราะเจตนารมณ์ของคุณยายเนื่อม เขาต้องการเนี่ยนะครับให้ที่เป็นของพระพุทธศาสนา เขียนพินัยกรรม สองแปลงเก้าร้อยกว่าไร่ ถ้าเขาต้องการในที่เขาเป็นสนามกอล์ฟ เขาจะบริจาคให้เป็นสนามกอล์ฟอ่ะ แต่นี่ที่วัดก็ไม่เว้น และยังไม่ได้แสดงความรู้สึกรับผิดชอบ ทั้งที่ขั้นตอนเป็นที่ยุติแล้ว ว่าบัดนี้เป็นที่ธรณีสงฆ์ ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราก็ต้องทนอยู่สภาพแบบนี้ใช่ไหม ที่โรงแรมเขาใหญ่ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าการออกเอกสารสิทธิ์นั้น มีปัญหา แต่ใครก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม การไม่จ่ายภาษีในการโอนหุ้น ใช้ช่องว่างทางกฎหมาย คนธรรมดา อาจจะใช้ช่องหลีกเลี่ยงได้ แต่ไม่ใช่คนดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคุณควรจะเป็นแบบอย่างเรื่องจริยธรรมในฐานะของผู้ปกครองประเทศนี้ ผมเรียนกับพี่น้องว่าการทุจริตเต็มไปด้วยทุกหย่อมหญ้า และไม่ได้มีการแคร์อะไรกับประชาชนและแผ่นดินนี้ทั้งสิ้น และก็มีเรื่องปัญหา การทุจริตจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเชื้อชั่วที่ไม่ยอมตาย และไม่มีทางจะสิ้นสุด เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า และสื่อความไปยังครม.ภายใต้ของนายกแพทองธารว่า เอาเข้าตามที่ถูกบรรจุไว้ คุณมั่นใจ ลงมติไปเลย คุณบอกว่าประชาชนจุดไม่ติดใช่ไหม เรามาเดิมพันกัน เพราะผมเรียนกับพี่น้องว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ความที่ประชาชนถูกย่อย และเกิดความอ่อนแอตามลำดับ วันนี้ประชาชนทุกภาคฝ่าย ทุกสีเสื้อถ้ามีสติกันนะ ล้วนแต่ถูกนักการเมืองทรยศหักหลังกันทั้งสิ้น ยอมรับความจริงข้อนี้ เพราะฉะนั้น เราควรจับมือไปจัดการกับคนที่ทรยศหักหลังประชาชนต่างหากเล่า ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาขัดแย้งกันเอง ผิดต้องว่าตามผิด ไม่ใช่พอเห็นหน้าคนนี้เราชอบเว้น ใครก็เว้นไม่ได้ ถ้าเขาทำชั่วกับแผ่นดินนี้ มันไม่มีเรื่องหรอกเสรีนิยมอนุรักษ์นิยม มันเป็นเรื่องเฉพาะว่าคุณเอาประเทศหรือคุณไม่เอาประเทศ คุณจะเลือกความเลว หรือคุณจะเลือกความดี เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องด้วยการเปิดหัวใจกันว่า แต่ละคน แต่ละภาคฝ่าย เราต่างก็เคยไปยกยอ เอาชีวิตเข้าแลก ให้กับคนที่เรารักทั้งสิ้น แล้วมันตอบแทนประชาชนด้วยการทรยศอย่างถ้วนหน้า ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า ในวันนี้เชกเช่นเดียวกัน ในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาล ที่พี่น้อง ไม่ว่าฝ่ายไหนเคยไปกาคะแนนให้นั้น พอให้เลือกดีเลือกชั่วนั้น มันจะเลือกอะไร ถ้ามันเลือกให้การพนัน ให้คาสิโนผ่าน พี่น้องก็จะได้รู้เช่นเห็นชาติกับมันเหมือนกัน ว่าเราไว้วางใจอะไรกับนักการเมืองไม่ได้ ท้ายที่สุดสภาจัดการไม่ได้ นอกสภานี่แหละจะจัดการกับพวกนี้เองพี่น้องที่เราทั้งหลาย และผมเรียนไปยังนายกรัฐมนตรีและครม.ว่า ถ้าวันนี้ผ่านครม.ผมจะมาปราศัยที่นี่ทุกวัน เอาให้หูแตกกันไปสักข้างพี่น้องที่รักทั้งหลาย พูดเพื่อที่จะรอพี่น้องประชาชน ว่าคุณทนเห็น เยาวชนของชาติ ไปเป็นทาสการพนันได้หรือไม่ เพราะพี่น้องที่รักทั้งหลาย ความน่ากลัวถัดจากนี้ คือการพนันออนไลน์ ซึ่งประกาศเป็นเพียงแค่กฎกระทรวง และพวกการพนันออนไลน์นี้ จะไปสังกัดคาสิโน ผมเรียนกับพี่น้องว่า การพนันออนไลน์ มันประกาศวันไหนก็ได้ แต่มันต้องหาเจ้ามือก่อน ก็คือบรรดานายบ่อนคาสิโนทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า แม้ว่ากฤษฎีกา เขาจะเขียนร่างกันว่า จะต้องมีเงินในบัญชีห้าสิบล้าน ไม่น้อยกว่าหกเดือน แต่บรรดาเนี่ยนะครับ คนในรัฐบาล พยายามโดยเฉพาะรัฐมนตรีช่วยคลัง บอกว่าเอาแค่ภาษีย้อนหลังสามปีก็พอ แต่ผมบอกกับพี่น้องว่า เขาก็รู้เสียงเขาในสภาเหมือนกัน ไอ้ที่บอกว่าจะได้รายได้จากการท่องเที่ยวนั้น มันไม่เคยมีอยู่จริง เพราะรายได้หลัก มันจะผ่านการพนันออนไลน์ จากคนไทยในแผ่นดินนี้ และไปส่งให้กับนายบอลซึ่งเป็นทุนใหญ่ในไทยและก็ทุนต่างชาติและเป็นดองกับผู้มีอำนาจในแผ่นดินนี้เช่นเช่นเดียวกัน ไอ้บรรดาครม.นายกรัฐมนตรี คุณลองนึกดูดีๆว่า วันหนึ่งท่านลูกไปติดการพนันออนไลน์ คนรวยมันมีเวลาชิบหายนานกว่าคนจนนะ แต่คนจน เมื่อมันหมดหนทางฆ่าตัวตายนี่เลือกรับผิดชอบตัวเอง สอง ขายตัว หารายได้ไปใช้หนี้และก็เล่นต่อ สามไปขายยาติดยาหาเงินได้ให้เพื่อที่จะต้องเล่นการพนันต่อ ต่อมาลักวิ่งชิงปล้น นี่ก็ง่ายมากที่สุด เพราะฉะนั้น ไม่ว่าฆ่าตัวตายขายตัวติดยาขายยาลักวิ่งชิงปล้น นี่คือสิ่งจะเกิดขึ้นกับคนไทย และเรื่องการฟอกเงิน ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า คดีทุจริตบังคับโทษไม่ได้ คาสิโนนี่แหละ จะเป็นแหล่งฟอกเงินขนาดใหญ่ พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้ใครก็ตามที่ไปเข้าชื่อสนับสนุนบ่อนเนี่ย ถ้าวันหนึ่งลูกของคุณ ไปติดการพนัน แล้วฆ่าตัวตาย ลูกของคุณ ติดการพนันแล้วไปติดยาขายยา ลูกของคุณ ไปขายตัว ลูกของคุณไปติดคุกเพราะลักวิ่งชิงปล้น วันนั้นคุณจะมาทวงหาความยุติธรรมกับใครเพราะคุณเป็นคนร่วมเปิดความชิบหายให้กับคุณและลูกคุณ พี่น้องที่รักทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้ ผมต้องเรียกร้องสื่อความ กับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี้ไม่ว่าจะเป็นอดีตข้าราชการ อดีตผู้ปกครองในแผ่นดินนี้ และคนที่มีหน้าที่ในแผ่นดินนี้ คุณไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยใช่ไหม ในการที่ไอ้พวกนี้ทำบ่อนคาสิโนเนี่ย คุณไม่รู้สึกรู้สาเลยใช่ไหม กับไอ้พวกนี้ทำบ่อนการพนันออนไลน์ คุณไม่รู้สึกอะไรจริงๆอ่ะ คุณไม่รู้สึกอะไรที่พวกนี้ขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีใช่ไหม คุณไม่รู้สึกอะไรเลย ที่เอาเรื่องผลประโยชน์เหนือดินแดนไทยกัมพูชาเนี่ย คุณไม่รู้สึกจริงๆอ่ะ หรือว่าเป็นคุณเป็นคนที่ไม่เคยมีความรู้สึก แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้สึก และยังมีต่อมรักชาติบ้านเมือง คุณต้องมาร่วมมือกับประชาชนจัดการนายกรัฐมนตรีคนนี้ให้พ้นจากทำเนียบเสีย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ถ้าบ้านเมืองนี้ ยอมสยบ ด้วยผลประโยชน์ ยอมสยบกับอำนาจ เงินราจากการทุจริตคอร์รัปชันเป็นใหญ่ ต่างคนจะคอยสูบเลือดสูบเลือดสูบเนื้อ ในแผ่นดินนี้กันทั้งชาติ ต่อไปเราอาจจะไม่เหลือชาติให้กับพวกนี้สูบ แต่ท้ายที่สุดไอ้พวกนี้ มันก็พร้อมทิ้งชาติอยู่แล้ว มีบ้านอยู่ที่ต่างชาติกันทั้งนั้น แต่พวกเรามันจะไปไหน เราก็อยู่ในชาติเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นใครจะมารับหนังสือ ชื่ออะไรที่ปรึกษา ที่ปรึกษาชื่ออะไร สมคิดรู้ตัวเนี่ยวันนี้ ประสบการณ์เยอะ เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้อง รวมกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านหลังนี้ด้วย คุณก็รู้ว่าพวกเราไม่ต้องการจะข้ามรั้วข้ามไปหรอก เพราะว่าถ้าข้ามนะข้ามไปนานแล้ว ไม่ใช่เรื่องเหลือบากกว่าอะไร แต่เราต้องการจะสื่อสาร ในฐานะที่เราเป็นประชาชนของประเทศนี้ และห่วงใยในประเทศนี้ และความเป็นจริงตำรวจก็รู้ดีมากที่สุดพวกหนึ่ง ผมนี่นะครับได้รับการบ่นกันทั้งนั้น ไม่ว่าครอบครัวนักการเมือง ครอบครัวข้าราชการ ที่ลูกไปเป็นทาสการพนันเนี่ย แต่วันนี้เป็นอะไร ไอ้พวกที่เห็นด้วย มันได้แบ่งสมบัติทับบาทอะ ยกเว้นความโง่และความไม่รักชาติ ไม่รักคนในชาติด้วยกันเท่านั้นเอง แล้ววันหนึ่งพี่น้องจะแลเห็นว่า เดี๋ยวที่ปรึกษานายกฝ่ายข้าราชการประจำ มารับฝ่ายการเมืองไม่กล้าแล้ว ประสบการณ์เยอะ แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า เรายังมีปัญหาชาติอีกมากมาย เพียงแค่เรายืนให้อย่างแข็งแรง และพี่น้องที่ฟังการถ่ายทอดกันอยู่ที่บ้าน ให้ดูผลครม.ในวันนี้ ถ้ามันผ่านครม.พี่น้องอยู่ในบ้านกันไม่ได้เลยนะ พี่น้องต้องออกมา ชุดแรกตั้งแต่วันที่สองมีนาเนี่ย ตากแดดตากฝนตากสารพัด ถูกเยาะเยาะเย้ยถากถางสารพัด แต่ผมบอกกับพี่น้องว่า เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง การที่เขาไม่บ่อนคาสิโนเข้าครม.เขาก็ไม่ได้อะไร แต่แผ่นดินและประเทศและอนาคตของชาติเขาจะได้อะไรจากคนรุ่นนี้ไม่ยอมให้ความชั่วเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ต่างหากพี่น้องที่เราทั้งหลาย แล้วบรรดาเนี่ยนะครับ แต่ละฝ่ายที่เป็นนักเคลื่อนไหวกันมานั้น คุณคงที่จะคิดกันได้แล้ว ไม่ต้องรอมาให้คนมากก่อน คนมากก่อนแล้วค่อยมา คุณร่วมคุณควรจะร่วมมากันตั้งแต่วันนี้ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะได้รับการพิสูจน์อย่างครบถ้วน ถ้าเขาทำจริงตามที่ว่านั้น เราเนี่ยนะครับจะประกาศมาตรการเรียงกันตามลำดับต่อไป แต่เพื่อให้พี่น้องสบายใจกันได้ว่า นะครับ ต่อให้ดินกลบหน้า เราก็ไม่มีวันยอมให้บ่อนคาสิโนและการพนันออนไลน์เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้อย่างแน่นอน